นี่คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหองค์นี้มีชำรุดนะครับเพื่อนๆอาจจะนี่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ เห็นไหมองค์นี้นะถ้าไม่หักนะโอ้โห25 ล้านต้องมีองค์นี้นะเวลาเราหยิบวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ผมบอกทุกครั้งครับดูเส้นซุ้มวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยเส้นซุ้มจะหนานะเส้นซุ้มเนี่ยเส้นซุ้มจะหนาแล้วจะตัดชิดซุ้มนะครับเวลาดูเนื้อโอ้โหเนื้อวัดระฆังนี่ดูพระพักนะครับดูหน้าเนี่ยครับเป็นรูปไข่นะครับซอกแขนลึกเห็นไหมครับหลังวัดระฆังเนี่ยอย่างนี้ไม่ต้องเถียงเลยนะไอ้รอยปีๆอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเห็นไหมอย่างนี้ไม่ต้องเถียงเลยนะว่าใช่วัดระฆังหรือเปล่านะครับแล้วมวลสารนะคุณดูนะมวลสารเนี่ยนะครับคุณดูไล่ดูนะโอ้โหเป็นก้อนๆนะเนี่ยมวลสารเนี่ยสำคัญอันนี้มีร่องเศษไม้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมองค์นี้ถ้าไม่หักนะครับถ้าไม่ชำรุดนะ25ขึ้นนะครับ25ถึง30พอพระลึกมากแล้วฟอร์มล่ำใครมีพระแบบนี้ก็สวยๆไม่หักนี่ผมรับซื้อตั้งแต่หลักล้านถึงหลายสิบล้านนะครับแล้วแต่ความสวยนะ